5 แนวคิดเปลี่ยนชีวิตคุณสมชาย วันนี้นะครับผมขอเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะฮะที่มีนามสมมุติว่า สมชายครับ คุณสมชายเนี่ยเป็นคนธรรมดาธรรมดานะที่เปลี่ยนชีวิตตนเองได้ด้วย 5 แนวคิดต่อไปนี้นะฮะข้อ 1 เขาวางแผนล่วงหน้าเพื่อชีวิตที่มั่นคงนะฮะ คือแต่ก่อนเนี่ยคุณสมชายใช้ชีวิตแบบไปวันๆครับ จนมารู้ตัวว่าการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนนะก็เลยเริ่มวางแผนเกษียณนะฮะ ไม่ต้องมานั่งกังวลเหมือนแต่ก่อนนะครับ ข้อ 2 ครับ ทำงานฉลาดไม่ใช่การทำงานหนักนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยคุณสมชายเนี่ยก็ทำงานจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนนะฮะแต่ผลลัพธ์กลับไม่คุ้มนะฮะพอเขาเปลี่ยนมาโฟกัสที่งานสำคัญแทนที่จะทำทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้คุณสมชายก็ใช้เวลาน้อยลงนะฮะแต่ได้เงินมากขึ้นแถมยังมีเวลาให้ครอบครัวอีกต่างหากนะครับ